มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอต๊อกแต๊ก เผยเลขสามตัวสุดท้ายบัตรประชาชน บอกอะไรบ้าง อีกหนึ่งหมอดูชื่อดังเบอร์ต้นของเมืองไทย แม่หมอต๊อกแต๊ก A สี่ เราจะเห็นว่าเธอนั้น เผยทำนายดวงอยู่เรื่อยๆนะคะ และล่าสุดออกรายการหาธรรม อี พี ที่ ยี่สิบแปด ทางช่อง YouTube จือปาก เผยเลข หนึ่งถึงเก้า ในเลขบัตรประชาชน บอกอะไรบ้าง โดยบอกว่าจะสอนดูเลขบัตรประชาชน สาม ตัวท้าย ว่าเลขนั้นๆหมายถึงอะไร เราจะไล่เรียงจาก หนึ่งถึงเก้า นะคะ เลขหนึ่ง จริงๆ เลขนี้เป็นเลขที่ดี เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต้มบุญเก่าดีมาก ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เลขสอง หมายถึงความเหนื่อย อดทน พยายาม ต้องทำอะไรด้วยการพึ่งพาตัวเอง คนหมายเลขนี้เอาเปรียบได้ง่าย หมายเลขสาม หมายถึงความวิตกกังวลความเครียดคิดมาก หมายเลขที่สี่ ความรักไม่สมบูรณ์ รักซ้อนซ่อนรัก ผู้หญิง ถ้าอายุเลย สี่สิบสอง หรือว่า สี่สิบห้า ไปแล้ว ใกล้คานมากๆแล้ว ช่วงที่ดีที่สุดก็คือ สามสิบสามถึงสามสิบเก้า ยังสามารถหาแฟนได้ แต่คบคบเลิกเลิก เลขห้า การเงินการทองแต้มบุญตรงไปตรงมา เลขหก ทำอะไรเป็นของตัวเอง โลกส่วนตัวสูงมาก ตัดสินใจด้วยตัวเอง เลขเจ็ด ต่างประเทศ การเดินทาง ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศ ทำบริษัทต่างชาติ หรือถ้าไม่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติ จะเหนื่อยมาก ภาระแน่น ต้องเดินทาง ถ้าเลขสี่ มากับเลขเจ็ด หาแฟนต่างชาติได้เลย เลขแปด เลขพ่อค้าแม่ค้า เลขเจรจา เลขเก้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา หมอต๊อกแต๊ก A สี่ เผย เลขสามตัวสุดท้ายบัตรประชาชน บอกอะไรบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ